ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักจังหวัดนครสวรรค์ครับ
Okay.
เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์จัดการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุประจำปี 2567 โดยมีร้อยตำรวจตรีดร.วิรัตโตอิ่มนายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักเป็นประธานเปิดงานครับ
ทำให้ผู้สูงอายุนะครับได้มีการพบปะสังสรรค์กัน 1 2 ได้มาออกกำลังกายในการเล่นกีฬา 3 เพื่อกระชับมิตรนะความสัมพันธ์ให้มีความรู้รักสามัคคีกัน ในวันนี้นะครับมีผู้สูงอายุนะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับประมาณ 400 คนนะครับ
คุณไพรินทร์โตอิ่มรองนายกเทศมนตรีประธานชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักแม่งานในครั้งนี้นะครับบอกว่าการแข่งขันจัดขึ้นในธีมของดำดงตัวโจ๊กลิเกที่โด่งดังในโซเชียลสังเกตได้จากการแต่งหน้าแต่งตาครับ
แต่งตัวกัน งามๆก็คือเป็นชุดดำดงนะคะมีดำดงสีเขียวดำดูดดำเด้งดำดึงดำดีทั้งหมดเรามี5สีนะคะ
และถุงเท้าที่สวมข้างละสีคล้ายจะล้อเลียนอะไรบางคน เห็นตลกๆอย่างนี้แต่การแข่งขันจริงจังมากนะครับเพราะผู้ชนะจะได้ทองเป็นรางวัลครับ
แต่ละสีแต่ละกลุ่มเนี่ยหวังชนะหวังมีชัยชนะเพราะว่าเราแจกทองค่ะ โอ้โหเราแจกทองขนทองมาแจกนะคะทั้งทองม้วนทองพับทองหยิบทองหยอดทองเอกค่ะงานนี้เราแจกแต่ทองทองทองค่ะ
เริ่ม battle ด้วยการรื้อฟื้นย้อนวันวานวันก่อนด้วยการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านขี่ม้าก้านกล้วย
ตัดก้านกล้วยมาเลยแล้วเราก็มาตัดพอตัดเสร็จนะคะเราก็มาเอามีดกรีดตรงนี้สองข้างแล้วเราก็หักเอาไม้เสียบนะคะเราก็มาหัก
มองไปแล้วก็คล้ายกับ
ใช่ค่ะ เหมือนหูม้าอันนี้ก็เหมือนหูม้าใช่ค่ะแล้วก็เราก็มาขี่นะคะ
อ๋อนี่ก็หูม้า
แล้วตอนนี้ก็วิ่งแข่งม้าก้านกล้วยค่ะเดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวดูวิธีการแข่งขัน
แข่งขันตีกอล์ฟพระราชากอล์ฟราชินี กีฬาสำหรับผู้สูงอายุที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเตะปี๊บโชว์ครับ
เมื่อกี้นี้ไกลสุด10 เมตรเราเอาเท่าไหร่
เอาสัก8 เมตรก็พอแล้ว
มาน้อยเนาะ13 เมตร
การละเล่นมอญซ่อนผ้า และการละเล่นรีรีข้าวสาร สร้างเสียงหัวเราะรอยยิ้มความสนุกสนานความสามัคคีเติมพลังใจให้กับผู้สูงอายุทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับท่านนายกร้อยตำรวจตรีดร.วิรัตโตอิ่มออกเงินเองทั้งหมดครับคุณธรินบอกว่าในเขตเทศบาลท่าน้อยม่วงหักมีประชากรเพียงกว่า 5,000 คนเท่านั้นซึ่งน้อยมากจึงจูงใจให้มีการเพิ่มประชากรเด็กแรกเกิดลูกคนแรกมอบเงินให้ 5,000 บาทถ้ามีลูกคนที่สองมอบให้เลย 10,000 บาทแม่ตลอด 5 เดือนที่ผ่านมามีคนตายมากกว่าคนเกิดซะอีกเกิด3ตาย7จำนวนประชากรก็เลยลดลงไปอีก อย่างไรก็ตามนะครับประธานชมรมผู้สูงอายุบอกว่าคนที่นี่อายุยืนมากอายุ102 ปีเพิ่งเสียชีวิตและยังมีคนอายุ90 กว่าปีอีกหลายสิบคนนะครับการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุจะช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุยืนส่วนคนวัยหนุ่มสาวก็รีบเร่งผลิตประชากรให้เกิดความสมดุลกันหน่อยนะครับ